เบิ่งทางนี้ก็สูงเติบได้พี่น้องเอ้ย โอ้ อ่า นี่เลย พี่น้องเอ้ยน้องเรา มาตักเอาอยู่นี้เนาะ เออ
เข้าแล้วถึงกับยอมแล้ว
เออ โอ้ดกเติบได้เนาะ
ลงเติบแล้ว
ประมาณสามเมตรพี่น้อง
ไปตลาดเนี่ยปลาเล็ก โรงเรียนโรงเรียนเนี่ยให้เขาเป็นโรงเรียนเป็นประตูแล้วให้เขา
อืม
หายไปอีก
อืมอืมอืม
บักของรวมนั้น
อืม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 
ไม่เว้ยดอกใน
เออเดี๋ยวนี้เช้าให้เราเอาไปรถผมไปยายกัน
ใส่ให้ลูกหันปาน
อ่าเลียมือไปน้ำ แซ่บปะโต๊ะ อืม แซ่บสมัครชลีแน่เนาะ อ่าผู้แซ่บผู้สาวนี่บ่กล้ากินหรอกตามเบิ่ง อาย มีบ่คนแขวว่องแทน โอ้ย ยิ้มมึงด้วย เออ พี่น้องเอ้ยเอา กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทองบ้านนา คือเก่าเนาะต่อจากคลิปที่แล้วที่เฮาจ่ายเงินจ่ายคำ ให้กับอ่าคนที่มาถมดินแล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮาก็ สิมาเบิ่งบัดนี้เนาะ อ่าพาพี่พาน้องความมาเบิ่งความสามัคคีของชาวบ้านดงยางเพิ่นก็ อ่าพากันเฮ็ดแบบขมุกขมุมพี่น้องเอ้ย ซอยกันเฮ็ดซอยกันสร้างดีขนาดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็คือเพิ่นกำลังเทคานบ่เตียงให้เพิ่นเทคาน อ่าตอนนี้ก็เทคานหอบแล้วก็เอาตั้งวงกบ บ่เตียงเอาวงกบมาตั้งขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ เพิ่นกำลังผสมปูนมีแต่ทีมงานมียิง พี่น้องเอ้ยซอยกัน
มาจังแล้วมา
อ่า
ตอง งาความเจือนจะเกแรกมา เดินไหน ปูนเลยพะเดินไหนที่เจ็บนี่
ถึงมาซอยเนาะ ซอยกันซอยกัน อ่า ยังสูงกว่าเก่าดืบขึ้นเทิงแล้วบาดนี่ โอ้ มีแต่ทีมงานผู้หญิงพี่น้องเลย ใช่แล้วในบ้านเป็นผู้หญิงโดดมีแต่ผู้หญิงลงมาก็ได้ อ่า ผู้หญิงหลายกว่าผู้ชาย มาซอยบ่ปลาเจ้ากะ ฮะฮะ ย่านเลย โอ้สวดซาดสวดซาดสวดซาดอยู่ อ่าซอยกันดีขนาด
ไหนก็เอาเกี่ยวกับ
<laughs>
ก็จะเบี้ยให้ดังแต่
สูงโพดเนาะสูงเลย
มาไหวกุยเท่าจะเจาะชูได้
เออต่อเอาบ่บ่ขึ้นก็ย่าต่อเอา อืม
เอามันอยู่เนาะ อะไรนี่เนาะโอ้ยแม่
อันนี้ก็สร้าง สบายดีเด้อสร้างเด้อ โดยพี่น้องเลย อ่า ได้ได้ยินว่าทาสีงามบ่ ทาสีงามอยู่บ่
งามพอเบิ่งแหละ
งามพอเบิ่ง เออ เออเออ เออ พุ่นนี่ก็กำลัง กำลังบ่มน้ำพี่น้องเอ้ย กำลังอันน่ะ เพิ่นเหยียบให้อยู่บ่พ่อ เหยียบอยู่บ่ อืม อืม มันบ่เจ็บเราต้องหาแนวมาซักลงอีก พี่น้องเอ้ย นี่กำลังเทคาน อ่า เทคานเทหอบ อ่าเบิดพวกก็ ตั้งวงกบพี่น้องเอ้ยบาดนี้ ฮึบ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 ขึ้น สูงขนาดเราเอาขึ้นแล้วเนาะ อ่าบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย สูงเอิ้นเทิน
มาไว้ดอกไม้มากวดกันเดี๋ยวจะไม่
อืม
อ่ะเอารอ เราไหนออนเลยไปดอกงวดไปเลย ปักแกงเลย
มันแขนโพดบ่ อืม มีแต่อันนี้แหละนี่ตัวนี้ก็ ให้เพิ่นเอาไม้ สักสักลง
อันนั้นให้มันนั่นก่อน
อืม
ลายไปก่อน
อืม
เอาไม้ชัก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  ยังหากันหน้าเขา
ให้มันแน่นจังห้องจะได้กันใครอยู่
ให้มันนาน
อืม
ไม่แล้ว
อืม นี่ก็เอาดินมาถมไว้เรียบร้อย พี่น้องเอ้ยบัดนี้มีแต่เทคานทับแล้วก็ ก่อขึ้นไปแล้วก็ใส่หลังคาแล้วก็โอ้โอเค ถือว่าระดับหนึ่งละอันนี้เป็นมื้อที่หกพี่น้องเอ้ยที่เราเฮ็ดอยู่ตอนนี้ อ่าก็ถือว่า ไวเติบพอสมควรเนาะ อ่าวันที่หก ของการก่อสร้างโรงเรียน บ้านหนองหมากยางพี่น้องเอ้ย อ่า
แข็งอ่อนจบหนึ่งในกับไก่เดียวกัน เจาะเหยาบางเรียนนี่แล้ว ไม่ไม่
อ่าผสมปูนมีแต่ทีมงานแม่หญิง เพิ่นกำลังลังมา พุ อือใส่กุ๊กปิดหน้าปิดตามาพี่น้องเอ้ย
นี่ออนทางนี้
อ่า
มันไปเนี่ย ดับเนียน โอ้ย
อืม
ยามไรชนะจะกะแชงเตียนะไก่แต่ ฮะ เจี๊ยเตี้ยว
สูงเติบเนาะ อืมเที่ยวขึ้นเที่ยวลงน่ะเมื่อยพอแรงแล้ว อ่าพี่น้องเอ้ย
อย่าไปเว้ย
อืมมีความสามัคคี อ่าส่วนหลายก็ผู้หญิงผู้หญิงแล้วก็เปลี่ยนกัน ลางมื้อก็ผัวลงมาลางมื้อก็เมียลงมาเนาะ อ่าก็มีแต่ผู้หญิง ซะส่วนหลาย พี่น้องก็พอได้ผสมปูนให้ช่างสองสามสี่คนสามคนเฮ็ด อ่า
ก็เลยกวาดออกอีกอ่ะเห็นแล้วกัน ใช้บรรณามันบ่
อืม ช่วยกันเฮ็ดช่วยกันสร้างเนาะปุบปับปุบปับปุบปับ เออ ดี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 พี่น้องเอ้ย อ่า เห็นความสามัคคีก็ ดีใจบ่เตียงก็ได้เนาะ เพิ่นอยากได้อยาก อ่าเฮ็ดพี่น้องเอ้ย วันนี้เป็นมื้อที่หกเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ ว่าในระยะเวลาเดือนหนึ่ง เราสิเฮ็ดไปฮอดไส พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเนาะ อ่า เบิ่งทางนี้ก็สูงเติบนะพี่น้องเอ้ย โอ้ อ่า นี่กำลังเทคาน อ่า เทคาน เทคานทับ แล้วก็ตั้ง
เออ วันนี้สิเป็นน้ำไหม
วงกบบัดนี้
คักๆนะ
อืม ทั้งทางทั้งเย่แหมลงเนาะ อ่า อ่าเจ้า อืม อืมผู้หญิงแผนกนั้นสมปูน แล้วก็หิ้วมาพี่น้องเอ้ย อ่า อืม มันหลายคนก็ให้เพิ่นเอาปูนเอานั้นมาเฮ็ดอีกกองหนึงก็ได้เทกันเปื้อนนี่ มันจังไว เอาทรายเอาปูนมาผสมถ่าด้วย อ่า หลายคนมันจังไว พุบฟับพุบฟับพุบฟับรถ อืม บ่ต้องเทกันเปื้อนก่อน พี่น้องเอ้ย เทกันเปื้อนอยู่นี่ แล้วก็ก่อ ก่อขึ้นแล้วก็เทคาน ทับบัดนี้ ยาวอ้อมไปเลย อ่าแล้วก็ อ่าบ่มน้ำไว้นะก่อขึ้นใส่หลังคาแล้วก็ สงบมามีพอกับโบกไป ต่อได้เลยพี่น้องเอ้ย อืม
เวลาให้เราเก่งเล็กลงมาอ่ะ เดี๋ยวให้เราฟังกันเออของคือเด้อไม่ได้ตัด
อ่าที่ต่อ
ขอเลยเลย ยังน่ะ เราตักจังหมดเลย เดี๋ยว ยัง เดียว ไอ้ดะนึกว่าคือละเอาเลยนะกระตุกเอาเลยดะ
โอ้
แผ่น
ยายนี่เราตากแดดลายหน้าจนแดง อ่า หน้าแดงปิ๊งๆ อ่าโธ่ ให้กำลังใจบ่แม่ตู้ ให้กำลังใจ หานั่งอยู่ห่มก็ได้คนเฒ่ามันบ่เป็นหยังดอกนั่งอยู่ห่มอยู่เงาพู้ อ่า
เอาเป็ดนะ
หน้ามืดตาลายได้อหั่น อ่ามาเบิ่งน้ำลูกน้ำหลาน มาให้กำลังใจหลาน นี่บ่ด่าน
ใช่เลยใช่เลยค่ะ เออ
อ่า
นี่กระดาษนี่
อืม
ตากแดดตากฝนนั่นแหละ
เนาะเออบ่เป็นหยัง
เฮ็ดงานเนาะ
อ่าตากคือกัน อ่าบ่ยากดอกเนาะ พี่น้องเอ้ย อ่า
เราก็อยู่น้ำแดดอยู่น้ำแดด
หึตากแดดมีแฮงเนาะแม่ตู้เนาะ อ่าตากมันโลดแดดนี่หาย้านหยังเด้ อยู่นำแดดนี่แหละ
แดดกะแดดหนาวไข่แดด
อืมยามนี่แหละไคแน่เนาะ ถ้าไปเฮ็ดยามเดือนสี่เดือนห้านี่ก็ อ่าเรียบร้อยแล้ว
ยามสี่เดือนห้าให้เฮ็ดบ่ไหวเลย
อ่า นี่แหละมันลมแน่ไคแน่ อ่า ตาจนลายบ่เตียงกันเลยแดดแฮงเติบเลยพี่น้องเอ้ย อืม เออ เพิ่นก่อหอบ อ่า เบิดนี่ก็บ่มน้ำไว้บาดนี้พี่น้องเอ้ยโอเคไประดับหนึ่งแล้ว เนาะ อ่า ไปบ่เตียงสิพามาเบิ่ง ประตู ไปไปเบิ่งผายเจ้าไป อ่าเบิ่งหนองเจ้าไป อ่านี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวบ่เตียงสิพามาเบิ่ง อ่าหนองประตูประตูค่ำที่เพิ่นจกนี่นี่จากโรงเรียนนี่ ข้ามหัวมานี่พี่น้องเอ้ย
มานี้
อืมข้ามหัวมานี่ มานี่ไปนี่ มาใกล้ๆนี่นี่นี่ จากโรงเรียนมานี่ประมาณยี่สิบเมตรนี่แหละเอ้า ยี่สิบเมตรยี่สิบปลายเมตรนี่แหละ พี่น้องเอ้ยถ้าจกเอาอยู่นี้ เนาะ อืม เออนี่เลย พี่น้องเอ้ยน้องเรา มาตักเอาอยู่นี้เนาะ
จ้ะจ้ะ
เออ
เป็นเขาแล้วถึงกับยอมแล้ว
เออ โอ้ดกเติบได้นี่เนาะ
ลงเติบแล้วชอบน้อยแล้ว
ประมาณสามเมตรพี่น้อง
ไปตลาดเนี่ยปลาตัวนี้เนี่ยปลานี้เลย
เออ อืม
เป็นเวิงนี่สบายเวลา เวลาเป็นยันปีไม่ให้ อะไรก็ปลูกผักปลูกหญ้านักเรียนเขาปลูกปลูกเนาะปลูกกิน
อ่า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 
นั่นนะ
โอ้ความคิดดีพี่น้องเอ้ย
อะไรก็ให้นะด้วย
แล้ว อืม
ให้ตัวเอาที่ใช้ก็ได้ที่ใช้ก็ได้อ๋อนี่
อ่า
ตัวเอานี่และยาวของรวมให้มันงาม
อ่าให้อันนี้เพราะว่ายกให้โรงเรียนเลยดินนี่เนาะเราบ่เสียดายเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
ยาแล้ว
ให้ให้ฟรีๆเลยเนาะ
ก็ทำ ไอ้พี่เลยแต่พอได้ได้ของรวมนั่นแหละ
อยากได้ของรวม
จ้ะ
เออ
จะตัวไปให้ถึงตัวให้นะถึงตัวของรวมใครนะ
อ่า
นั่นนะ
อ่าอ่าพี่น้องเอ้ยถือว่าเราเราก็ใจดี
เอ็ดว่าทางก็เนี่ยว่า
นะให้
เนี่ยทางออกมาก็กว้างเอ้ขันเนี่ยออกมาเนาะ
เออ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 
บุคือโมบุคือบุคือหมูคู่คู่มัก
เออ
มวนมักเชิญ แค่คนใหม่ใครแน่เห็นบางพวกทางบ้านบ้านนมยางมีช่องในช่องในยามันตามให้ได้นะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ดีแล้วดีแล้วมีน้ำจิตน้ำใจประตูเอ้ย
ใจแล้ว
อ่า เออเราก็ สละดินให้พี่น้องเอ้ยสละดินนี่ให้ส่งส่วนรวม
จ้ะ
ให้เพิ่นมาตักเอาฟรีๆ
ปากกับพี่
เออแถมเป็ดอีกตัวหนึงบ่
ให้เป็ดอะไรไปงับให้เป็ดอีก
โอ
พอผมดีใจได้
้
ของร่วมเลยนะ
อ่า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  พี่น้องเอ้ย
แล้วเขาเฮียนเขาเฮียนเนี่ยให้เขาเป็นเฮียนเป็นพอตู้แล้วให้เขา
อื
หายไปเอง
ม อืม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 
ของบักของร่วมนั้น
อืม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  โอ้โอเคโอเคดีแล้วดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าอันนี้คือน้องน้องที่มามาจกหันพี่น้องเอ้ยบ่เตียงอย่าพาพี่พี่น้องมาเบิ่งมาไกลบ่ได้บ่อ่าใกล้เนาะอ่าแล้วว่าถ้ามีของร่วมเกี่ยวกับโรงเรียนนี่ก็มาตักอันนี้ก็ได้อีกเนาะ
ตังเอ็กแต่จะพุ่นเลย
เออตั้งฮอดพี่ก็ได้
พุ่นเลยแหละ
อ่าแล้วก็อ่าเวลาน่ะมันเป็นหนองใหญ่ก็ให้นักเรียนปลูกผักปลูกหญ้ากิน
ปุ๊บปั๊บ
เอ่อ
ก็มีเอาใจก็ได้
ความคิดดีนะอืม
ปุ๊บปั๊บอะไรก็กินข้าวกินข้าวเล็กๆน้อยๆยาบ้าน
อืม
แต่ใช่ตัวของเขาตู้แต่ว่า
อืมอืมอืม อ่าให้เพิ่นให้ให้เพิ่นเอาน้ำเนาะให้เพิ่นเอาน้ำมัน
น้ำยัง
เออพี่น้องเอ้ย
เราเอาไปเก็บเขา
เออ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 
กินอะไร
เออ
ลูกไส้
อืมน้ำกับปีหน้าผู้ใดสิมีน้ำ
เออไปดาวไปเลย
ยามแล้งนี่เด้เออ
ลูกตรงนี้ไป
อ๋ออืมให้บรรณาคนตักเอานี่ยู่มานี่ด้วยเออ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 พี่น้องเอ้ยได้เรื่องได้เรื่องไม่ยังน่ะมักชิลี่โอ้ยมีแต่แนวใหม่เสียเงินแท้เออโพดได้แล้วอันนี้เออขายขายพักเท่าไรน่ะขายพักเท่าไร
ขายเป็นทง
ธงเท่าไรแหละฮะ
ทงสิบพัน
สองธงเศร้าได้บ่
ได้อยู่
ได้อยู่เออใจดีอยู่เจ้ากันเนาะ
ใจดีอยู่
เออธงสองธงเศร้าก็ได้
ได้
อืมเอามานับมาในกระถางนี้มีแต่ธงลงรถนะกว่าไม่ค่าก็ได้เออพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินมักชิลี่แล้วพี่น้องเด้อมักชิลี่ชิลี่เอาพี่น้องเอ้ยอ่าคนละพักสองพักคนละพักก็พอแล้วบ่ไหวละ ถุงละสิบพันเออผู้ละพักก็พอแล้วเออมาเด้อมักชิลี่มักชิลี่
ในรถจ่ายมือมันละ
มักชิลี่ยังนี่
สามสิบสี่เชอรี่แดง
สิบสี่
สี่
สิบสี่ธงเออเอาแม่
มากยายลูก
ไปยายกัน
วางนี่
เออยายยายยายผู้ละพักผู้ละพัก
พูละพักพูละพักนี่
อืม
ยายในนี่วางในนี่เว้ย
สันซะมันสิคู่เว้ยวางอันหนึงไหนจันไม่เว้ยดอกไหนหนึ่งไป
เออเดี๋ยวนี้ฮะเช้าให้เราเอาไปรถผมไปยายกัน
เออพวกผู้ชายให้ลูกหันปานันเด้อ
อืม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 ไอ้เพิ่นสองสองสามธงฮะ
เออไปยายปุ๊บ
อ่าไปยาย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  อืม เออย้ายกัน นับมาอีกสิบสิบสี่ป่ะ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า เศร้าเอาเศร้าถง อ่าเบิดเลยบาทนี่ เห็นบ่เจ้า อ่า
เอามาหน่อยโพด
โว้ยพอแล้วโว้ย อืมเห็นว่าก็ได้ อ่าบ่ไหวเด้อเห็นเนาะ
แม่ค้าสิปบเด้
เฮานี่แหละสิปบก่อน บ่มีเงินซื้อ
แม่ค้าสิปบเมื่อต้มใหม่
โอ้ยบ่เอาบ่ไหวตอนน่ะบ่ไหวตอนน่ะ เออเดี๋ยวก็พุ่มพวงเดี๋ยวก็บักเทลี่อยู่
รวยคือกันแล้ว
เออ ก็แต่คนรวยนั่นเพิ่นบ่ใช้เงินแบบนี้หรอก ใช้เงินแบบนี้บ่มีทางรวย คู่กันอยู่บ่ โอเคโอเคโอเค อ่า ไปเบิดจ้อยพี่น้องเลย คู่บ่คู่บ่ไปท่านได้ได้บอกเด้อ
กูแล้วบอลนี่กูแล้ว
หืม
ห้าความหมดเยอะ
คู่บ่ละบ่โอเค อ่า คู่แล้วสิเอา สิแบ่งไปนั่นน้ำนี่พี่น้องนี่เนาะ อ่า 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 พี่น้อง
โอ้ยเขียนเลย
กินไปน้ำ เฮ็ดไปน้ำ อ่าเลียมือไปน้ำ แซ่บปะโตะ
แซ่บลูกเอ้ย
อืม
พระดานี่นี่
แซ่บสมักสลีแน่เนาะ อ่าผู้แซ่บผู้สาวนี่บ่กล้ากินหรอกตามเบิ่ง อาย มีบ่คนเขียวว่องแท้เนาะ โอ้ยยิ้มมึงเด้อ เออ
เจน้อยพุ่นเนาะ
อ่าถ้ายิ้มมึงนี่ฮู้รถ
เอาเพลงใส่
พี่น้องเอ้ย ได้บ่ได้เนาะ อ่าพี่น้องเอ้ยอ่ะไป อืม
ยังยังก็ได้ครูเบา
อ่ะ
ยังก็ได้ครู
ในคู่บ่กินดอกในคู่น่ะ
บ้า
อ่าเอาไปให้ในคู่เนี่ย เอาไปให้ซองทงก็ได้พละทง
เหียนพอดีแหละเขายายครูเขาพอแล้วบ่ลูก
อ่า โดย พี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวบ่เตียงก็สิไปสิไปฝากตั้งเฮือน อ่าสะจ้อยนี่ อ่าพี่น้องเอ้ย อืม อืม สิพามาเบิ่งทางหลังจักหน่อย นี่ สูงนะพี่น้องเลยเนาะเพิ่นก่อขึ้นก็ได้ ปาโต อ่า ถือว่านี่เอวมันอยู่พี่ คือพื้นมันอยู่เทิงนะอยู่พี่ เครื่องอยู่นี่ เออ สูงเฮง ประมาณเกือบ เพียงสะโพกบ่เตียง ประมาณแปดสิบเซน เกือบเมตรเกือบเมตรพุ่นแหละพี่น้องนี่เนาะ อ่าสูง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  อ่า อ่ะเรียบร้อยไปขั้นตอนนึงละพี่น้องเลย อ่ามีแต่ต่อไปก็แม่นให้เพิ่นก่อขึ้นไปเรื่อยๆบัดนี้แล้วก็ เพราะเรื่องเฮ็ดหลังคุ้มหลังคา อ่าต่อ ไปให้เพิ่นเฮ็ดจังหน่อยก่อนเฮาก็สิไป ไปให้ช่างอันเฮ็ดเฮือนหลังคา จะจ้อยกินน้ำนี่พี่น้องเลย แบ่งปันกันกิน ซื้อซอยเพิ่นมักชิลีก็ได้ โอ้ม่วนขนาด เซลสะอยู่เนาะ อ่าต่อ ไปบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อน พี่น้องเลยไปเฮือนสาวจ้อยสาวแตวก่อนบัดนี้ไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหลังคมหลังคา อันนี้ก็สิเอาไปฝากเพิ่นนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะอ่าสิไป ต่อเฮือนสาวจ้อยทั้งนั้นก็ อ่าเฮ็ดคือกันทั้งนี้ก็เฮ็ดพี่น้องเบิ่งแบ่งเบิ่งสองบอนสองอันนี้แหละเนาะ ไปสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเลยอ่าถ่ายทำบรรยากาศเนาะให้พี่ให้น้องเบิ่งในระหว่างเพิ่นกำลังดำเนินการ อ่าเฮ็ดอ่าหลัง อ่าคา อ่า กำลังสิเริ่มก่อแน่พี่น้องแล้วก็ อ่ากำลังสิอ่าเทคานแน่เนาะมื้อนี้ก็เอาดินเข้ามื้อนี้เป็นมื้อที่หก อ่าที่ก่อสร้างอ่าโรงเรียนบ้านหนองบางยางเมืองอาสาพังทองแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเลย ไปสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปก่อนอยู่ดีมีแฮงบัดสุขุทุกคนเจอกันคลิปหน้าสบายดีพี่น้องเฮียก็สึกดึกเนาะไปไปไป